สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำความเข้าใจกับจังหวัดกรุงเทพมหานคร กรุงเทพไม่ใช่จังหวัดนะครับ เป็นเขตปกครองพิเศษเขตหนึ่งนะ โดยแบ่งเป็น 50 เขตนะครับ โดยแบ่งเป็นการ3การปกครองคือเขตชั้นนอกก็เขตชั้นกลางและเขตชั้นใน เขตชั้นนอกคือย่านชานเมืองนะครับ โดยถ้าเป็นย่านชานเมืองแล้วแต่ฝั่งนะใช่แถวย่านชานเมืองเช่นดอนเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจริญนะส่วนเขตหนองจอกเนี่ย ก็ไม่เจริญนะ ก็จะแบ่งเขตชั้นกลางก็เขตที่พอจะแบบเจริญบ้างนะก็แต่ไม่ได้ในเมืองเท่าไหร่ เขตชั้นในนี่เป็นเขตที่มีรถไฟฟ้านะครับ แต่จะมีเขตพระราชฐานนะที่เขาจะให้เป็นเขตแถวดุสิตคุรุสภาอะไรอย่างเงี้ยนะผมชอบมากเลยนะบรรยากาศแถวนั้นมันวินเทจดีนะครับ แล้วมันก็ร่มเย็นดีด้วยนะ จะอธิบายต่อก็คือ หลายคนนะครับคิดว่ากรุงเทพเจริญทั้งจังหวัด ต้องเปลี่ยนความคิดนะ กรุงเทพไม่ได้เจริญทั้งจังหวัดนะครับ กรุงเทพเจริญเป็น แค่ส่วนใหญ่นะ อย่างเช่นเขตหนองจอกอะครับ เขตคลองสามวาแขวงสามวาตะวันตกซาฟารีเวิลด์สวนสยามพารากอนอะไรพวกนั้นน่ะ แต่พันนะ คือ ไอ้แถวนั้นนะครับแถวเขาเรียกอะไรอะแถวซาฟารีเวิลด์สวนสยามดรีมเวิลด์พารากอนไม่ใช่ดินั่นแหละครับก็พวกนั้นก็ดรีมเวิลด์อะไรแถวนั้นนะอำเภอธัญบุรีนะดรีมเวิลด์หลายคนคิดว่าอยู่กรุงเทพนะอยู่อำเภอธัญบุรีปทุมธานีนะ มันใกล้แขวงสามวาตะวันตกเขตคลองสามวากรุงเทพเฉยๆนะครับ ส่วนซาฟารีเวิลด์อยู่เขตคลองสามวานะ ก็ถ้าถนนปัญญาอินทรานะโอ้ผมไปเลยเขตคลองสามวาเนี่ยผมขึ้นทางกาญจนาภิเษกตอนไปกรุงเทพไปแขวงหัวหมากนะ อย่างเงี้ยนะผมก็ขึ้นไงมันจะไปได้สองทางใช่ไหมพอถึงแถว อยุธยาใช่ไหมมันจะไปทางเนาะทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งมันจะแยกไปเป็นถนนกาญจนาภิเษกเป็นวงแหวนรอบนอกเนาะ นะก็ ถ้าเกิดเดินทางไปในเขตดอนเมืองนั่นก็จะตื่นตาตื่นใจกว่าเดินทางไปถนนกาญจนาภิเษกอีกมีแต่ต้นไม้มีแต่หญ้ามีแต่นาน่าเบื่อมากนะแล้วไกลเป็น100 กิโลเอ้ยใช่เกือบ100 โลเลยนะ ครับ ก็จะมาบอกให้ฟังแล้วกันนะเรื่องต่อมาที่ผมจะพูดก็คือ สิ่งที่ผมบรรยากาศที่ผมชอบคือบรรยากาศแถวในเมืองเขตดุสิตเขตพระนครวังป่าสุภาพสัมพันธวงศ์อะไรพวกนั้นนะ ราชเทวีด้วยผมจะตื่นตาตื่นใจมากเลยนะตอนขับรถเข้าเมืองอะนะครับ นะก็มันจะโคตรตื่นตาตื่นใจนะครับ นะ ใครจะไม่ชอบแหละเนาะ ใช่ วินเทจขนาดนั้นน่ะนะครับ มันมีเด็กคนนึงไง มันมาจากกรุงเทพแล้วมันเป็นอิสลามไง มันดูบ้านนอกมากแต่มันมาจากกรุงเทพนะ มันมาจากหนองจอกครับ นะ มันมีเพื่อนคนนึงอ่ะ มันลาออกไปแล้วนะ ครับ ก็ มันมีบ้านเพื่อนผมนะ มันคิดว่า มันอยู่ในเมืองมากอ่ะ มันคิดว่ามันอยู่เขตลาดกระบังอ่ะ มันคิดว่ามันอยู่ในเมืองมากนะ มันมีเด็กคนนึงบอกอย่างนั้น เป็นน้องด้วย มันคิดว่ามันอยู่ในกรุงเทพอ่ะนะ มันคิดว่ามันรู้จักดีอ่ะ นะ คือ บางคนมันแล้วมันบอกว่ามันชอบไปเขตคลองสามวาแล้วก็เขต หนองจอก เขตมีนบุรี นะครับ บ้านผมเนี่ยอยู่หัวหมากใต้นะเฉียงติดสวนหลวงเฉียดจะติดสวนหลวงเขตแขวงสวนหลวงนะ แล้วก็เฉียด นั่นแหละนะใกล้สวนหลวงมากอ่ะ คือจะเห็นคือถ้าเกิดไปด่านฟ้าบ้านผมจะเห็นด่านฟ้าโรงพยาบาลสมิติเวชชานเมืองอะนะ เขตแขวงสวนหลวงอะจะเห็นเลยแหละ นะเป็นหัวหมากใต้ไงคือบางกะปิใต้นะผมอยู่ นะครับก็จะเดินทางไปอนุสาวรีย์ชัยประมาณ8กิโลถึง9กิโลเมตรนะครับ ก็ คือผมจะมาอธิบายฟังคือ ผมจะ ประกาศ รับซื้อครับ ไม่ใช่ดิพูดเล่นนะ คือใครไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย นะฝากซื้อธงมาให้ด้วยนะผมจะให้ที่อยู่ไว้นะ ครับ นะ มันมีเพื่อนจะเล่าให้ฟังนะ คือ ผมคิดว่าธง ที่ถ้าจะไปซื้อที่สภาชาติเนี่ยผมอยากได้ของแท้นะของปลอมผมไม่เอานะ ครับนะ หลายคน บางคนก็คิดว่าอุ้ยทำเองก็ได้ธงอ่ะแต่มันไม่ใช่นะ ทำเองไม่ได้นะไม่ใช่ของแท้นะบอกไว้ก่อนครับ นะ ถ้าใครฝากไปเที่ยวต่างประเทศก็ฝากซื้อมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้เงินไปนะครับ บักกิ้ง นะครับ แล้วก็คือวันนี้เป็นวันศุกร์ วันนี้เป็นวันศุกร์ก็ พรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียนเย่นะ มีพูดแค่นี้ละวันนี้ก็